หมาตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอยู่บนโลกนี้คือพี่น้องกันอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน หลังคาคือฟ้า ฟ้าที่เราอยู่นี่คือหลังคาแผ่นดิน และผู้สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินก็คือพระเจ้าอัลลอฮ์ ผู้สร้างมนุษย์ก็คือพระเจ้าอัลลอฮ์ เอาเลยว่า ดุนยาว่าบอมีว่าหลังเออัลลอฮ์เราจะรู้ได้ยังไงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่ามองฟ้าของฉัน อยากจะรู้ความยิ่งใหญ่ของฉันก็ต้องมองฟ้าของฉัน และอัลลอฮ์บอกว่าเราอยู่ตรงนี้อยู่ได้ไม่นาน เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ จะมีเงินเป็นพันล้าน ก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ จะทรยศจะปฏิเสธก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ เพราะณที่นี้ที่เราอยู่วันนี้ ไม่ใช่สถานที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนความดีงามของเรา พี่น้องจำไว้ เราอยู่บนโลกนี้ไม่ใช่ว่าเราทำดีอัลลอฮ์จะตอบแทนความดี ทำดีมากเดี๋ยวรวยมากไม่ไม่ ที่นี่คือสถานที่ทดสอบของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วสถานที่ตอบแทนอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็โลกหน้า ความดีที่เราสร้างไว้อัลลอฮ์จะไปตอบแทนคือโลกหน้า โลกหน้า แล้วจะไปยังไงโลกหน้า มั่นใจไหมว่ามีโลกหน้ามั่นใจไหมชีวิตหลังความตายมี พี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องตั้งใจฟังว่า ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่เก้าเดือนเราไม่เคยเห็นแผ่นดินนี้ แล้วเราไม่เคยรู้จักต้นไม้เราไม่เคยเห็นฟ้า อยู่ในท้องแม่มีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ใครดูแลเราอยู่ในท้องแม่เก้าเดือน แล้วเด็กทุกคนที่คลอดออกมาจากท้องแม่จะร้องไห้เพราะบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลง จากที่เคยไม่รู้ว่ามีโลกปัจจุบันนี้ได้สัมผัส บรรยากาศ แม้แต่ว่าทารกจะไม่เข้าใจว่านี่คืออะไรแต่เขาเข้าใจบรรยากาศว่า มันไม่ใช่ที่เดิมแล้ว พออยู่ได้สักพักโตขึ้นมาอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดโอ้เราเพิ่งรู้ว่านี่คือดุนยา นี่คือโลกปัจจุบัน พอมาอยู่โลกนี้เรารักกับโลกนี้เราลืมสถานที่ที่เราจะไป